ข่าวหงแดงลิเวอร์พูลวันนี้ครับ เผยชื่อ สาม แข้งหงส์ชอร์ตลิสต์ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า สโมสรลิเวอร์พูลครับพร้อมต่อยอดความสำเร็จจากตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ครับ โดยการทุ่มเสริมทัพตลาดหน้าร้อนนี้ โฟกัสไปที่ สาม ตำแหน่งคือหน้าเป้าเซนเตอร์ฮาล์ฟและก็แบ็กซ้ายครับ รายงานจากเทเลกราฟฟุตบอลฮะว่าหงแดงลิเวอร์พูลทำงานอย่างเป็นระบบโดยหน้าบ้านเฮดโค้ชอาร์เนอร์ซึ่งใกล้จะจบงานซีซั่นปัจจุบันที่เหลือแค่สี่นัดสุดท้ายเท่านั้น แต่หลังบ้านของผอ.กีฬาครับริชาร์ดฮิวครับพร้อมทีมงานกำลังเร่งมือกลั่นกรองขุมกำลังที่จะมาต่อยอดแก่ทีมฮะ โดยหากไล่ตามตำแหน่งครับเบอร์ เก้า คนใหม่เจตนาหามาแทนดาร์วินนูนเยสครับกองหน้าทรงผู้ร้ายที่มีปัญหาเรื่องการปรับตัวกับวัฒนธรรมอังกฤษ ซึ่งคนที่หมายตาก็คืออูโก้เอกิติเก้ครับแหมชื่อเรียกยากเหลือเกินของทีมไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตครับต่อกันที่ปราการหลังตัวกลางครับแม้จะมีการต่อสัญญาเฟอร์จิลฟานไดครับออกไปอีก สอง ปีแต่เนื่องจากวัยวุฒิย่าง สามสิบสี่ กะรัตแล้วฮะจำเป็นจะต้องถ่ายเลือดซึ่งดีนเฮาเซนของบอร์นมัธถือว่าเหมาะสมครับปิดท้ายกันที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายครับแอนดรูโรเบิร์ตสันในวัย สามสิบเอ็ด ปีครับกำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายของสัญญาสิ้นมิถุนายน สองพันยี่สิบหก นี้ฮะ หรือคอตาซิมิกาก็แค่ตัวอะไหล่ที่พร้อมจะขายออกตลอดเวลา จึงปรากฏชื่อของมิลอสเคอร์เคสครับตัวจี๊ดของเดอะเชอร์รี่ ซึ่งรายนี้สนิทสนมกับโดมินิกโซบอสไลกองกลางลิเวอร์พูลด้วยฮะ ทั้งยังมีใจโพสต์ร่วมอวยพรผ่านบัญชี X ว่ามึงคู่ควรแล้วไอ้เพื่อนกับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกูรักมึงนะ แต่การจะคว้า สาม ผู้เล่นวัยต่ำกว่าเบญจเพสมาทั้งหมดอาจจะใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ครับก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าหงแดงลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้จะคว้านักเตะคนไหนมาร่วมทีมกันได้บ้าง แล้วเพื่อนๆที่เป็นแฟนหงแดงละฮะอยากได้ใครมาร่วมทีมบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้ได้บ้างนะครับ